แม่ท้องหลายคนกังวลว่าอาการปวดท้องน้อยหลังคลอดอันตรายหรือไม่ มาดูคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะแม่ท้องทุกคนหลังจากที่คลอดลูกมักจะมีอาการกังวลกับอาการปวดท้องน้อยว่าอันตรายหรือไม่ เพราะหลังคลอดไม่ควรพบอาการปวดเพิ่มอีก มาดูสาเหตุของอาการปวดท้องน้อยกันเลยค่ะ สาเหตุของอาการปวด 1. ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดสำหรับคุณแม่ผ่าคลอดเมื่อคลอดแล้วยังต้องรอให้แผลคลอดหายอีกด้วยค่ะ จึงทำให้มีผลข้างเคียงปวดท้องน้อย รอบๆบริเวณแผลคลอด ซึ่งใช้เวลารักษาไม่นาน อาการปวดก็จะหายไปค่ะ 2. มดลูกหดตัว หลังจากที่คลอดลูกแล้ว มดลูกของแม่ท้องจะค่อยๆหดตัวกลับมาสู่ขนาดปกติค่ะ ซึ่งในช่วงนี้จะพบว่าการปวดบริเวณท้องน้อยค่ะ หากเริ่มพ้นสัปดาห์ที่ 6 ไปแล้ว อาการปวดก็จะน้อยลงค่ะ 3. อาการท้องผูก ท้องผูกก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องน้อยหลังคลอดค่ะ เนื่องจากการท้องผูกมักจะเกิดจากการบีบรัดหรือการเคลื่อนไหวของลำไส้ จึงทำให้คุณแม่หลังคลอดรู้สึกปวดหน่วงตรงท้องน้อยเป็นพิเศษค่ะ อาการปวดท้องที่ผิดปกติ การหดตัวกลับสู่ภาวะเดิม ทำให้คุณแม่ส่วนใหญ่มักจะมีอาการปวดท้องน้อยหลังคลอด ซึ่งถือว่าไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ แล้วก็จะหายไปเอง แต่หากคุณแม่หลังคลอดมีอาการปวดท้องดังต่อไปนี้ ถือว่าเป็นอาการปวดท้องที่ไม่ปกติค่ะ ให้รีบพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ 1. ปวดท้องน้อย พร้อมทั้งมีลิ่มเลือดออกมาจากช่องคลอดเป็นจำนวนมาก 2. น้ำคาวปลาไหลออกมาในปริมาณที่มากขึ้น และมีกลิ่นเหม็นคาวผิดปกติ 3. ปวดหัวมีไข้ อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น 4. ปวดท้องมากกว่าปกติ ปวดขนาดที่ไม่ได้ให้นมบุตรได้ 5. ปวดท้องและมีอาการคลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ หรือมีอาการท้องเสียร่วมด้วยค่ะหากอาการปวดท้องไม่ได้รุนแรงมาก แม่ท้องสามารถบรรเทาอาการได้ด้วยการประคบด้วยกระเป๋าน้ำอุ่นที่ท้อง และทานยาลดอาการปวด ก็จะช่วยให้เจ็บน้อยลงค่ะ และอาการดีขึ้นได้ไวค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายแม่ท้องให้ดีที่สุด เพื่อร่างกายของลูกน้อย
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย